ยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเดือนกันยานะ มันจะเป็นความรู้สึกคิดถึง มันจะคิดถึงเรื่องราวดีๆ คิดถึงสิ่งดีๆ คิดถึงอะไรดีๆ เขาจะเปิดใจให้กับคุณ เขาจะรู้สึกดีกับคุณ เขาจะนึกถึงแต่สิ่งดีๆ ที่เรามีเวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่ความสุขความละมุนน่ะ เออ เขาจะนึกถึงสิ่งดีๆกับคุณตลอดเวลาเลย ดูเหมือนกับว่าในเดือนกันยายนนี้นะ เขาจะ take action อะไรบางอย่างนะ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจน อืมมีโอกาสว่าเขาจะ take action อะไรบางอย่าง เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนนะคะ เพื่อทำให้คุณรู้สึกสบายใจ เออ นะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบค่ะเฮ้ย กันยายนนี้นะ ต้องบอกเลยดูจากพลังงานตรงนี้ มีโอกาสเหลือเกินว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันจะเริ่มชัดเจนหนักแน่นมากขึ้นแล้ว ความรู้สึกรัก ความรู้สึกหลง ความรู้สึกมั่นคง ความรู้สึกจริงจัง ความรู้สึกจริงใจจะค่อนข้างแน่วแน่ แล้วก็ชัดเจนในหัวใจเขา มีโอกาสว่ากันยายนเขาอาจจะ take action อะไรบางอย่างนะ เหมือนทบทวนตัวเองแล้วรู้แล้วว่านะ คุณดีกับเขามากๆที่ผ่านมาอะไรต่างๆ ที่เราผ่านกันมาเนี่ย เออเขาได้เห็นแล้วว่าคุณอยู่เคียงข้างเขามาตลอดนะ และเขารู้แล้วว่าคุณสำคัญกับเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบหก มีโอกาสว่าเขาจะ take action อะไรบางอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนแล้วเพื่อให้เกิดความสบายใจกับคุณ เพื่อให้คุณมีความสบายใจแล้วเพื่อที่จะทำให้เขาได้มีคุณอยู่ในชีวิต อืม